ได้
ค่ะ
นะครับ ว่าอย่างอย่างกรณีเนี้ยมันไม่แปลกหรอกครับ ถ้าถ้าทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยต้องไปรับเงินมาแน่เลย
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเราจะเอาผิดใครสักหนึ่งคนเนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีพยานหลักฐานที่มันชัดเจน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยเราสอบไปประมาณสามสิบปาก
โอ้
นะครับ สอบไปประมาณสามสิบปากที่รองทีรายงานมาเนี่ยคือคือแนวทางเนี่ยคือมันมันเหมือนกับว่ามันหละหลวมทุกขั้นตอนเลยอะ
ครับ
มันหละหลวมทุกขั้นตอนเพราะมันหละหลวมทุกขั้นตอนเนี่ยมันก็ยังไม่มีอะไรที่ที่นำมาซึ่งซึ่งซึ่งบอกว่าอ่ะนี้ทุจริตได้
อืม
แต่ไม่แน่นะครับเดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าไอ้คะแนนของคนที่หนึ่งมันไม่ใช่
อืม ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับหรือไอ้คะแนนของคนอื่นๆไม่ใช่
ค่ะ
มันก็อาจจะขยายผลได้ แต่เท่าที่หลักฐานที่เรามีวันนี้เนี่ยคือ
โอ้
คือทำให้ราชการเสียหายเนี่ยแน่นอนแต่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 ยังไม่น่าจะถึงทุจริตฮะ
ครับ อืมครับ
อืม
ในส่วนของครูเบนเองเขาก็ยอมรับในผลการตรวจคะแนนใช่ไหมครับว่าไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งกขคครับท่านครับ
คือคือเขาก็ณวันที่ไปตรวจนะครับ
ครับ
เขาก็ยอมรับนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ผมเรียนตรงๆว่าผมไม่ทราบแหละเพราะ
อืม
อืม
พอหลังจากออกจากห้องไปหลังจากมีกระแสสังคมอย่างน้าเขาก็พูดบอกว่าก็รู้ๆกันอยู่
อืม
อืม
ผมก็ยังมีความสงสัยนะว่าไอ้คำว่ารู้ๆกันอยู่เนี่ยหมายหมายถึงอะไร
หมายถึง
อื
เพราะ
อืม
ม
เพราะอย่างที่เรียนนะครับว่าฝั่งฝ่ายนโยบายฝ่ายกระทรวงเนี่ยเราเข้มข้นนะครับเราตามทุกวัน
ครับ
ค่ะ
เราตามผมทุกวันแล้วเราก็ให้นโยบายว่าไม่ช่วยใครไม่ช่วยใครต้องตั้งกรรมการสอบแล้วเราก็จะไม่ให้เรื่องเงียบด้วย
ค่ะ
อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่ารู้ๆกันอยู่เนี่ยคือคือผมคิดว่ามันมันเป็นคำพูดที่มันค่อนข้างจะขาดความรับผิดชอบเนาะ
อืม
อื
อื
เกินไป
ม
มอืม
นะครับเกินไปอันนี้หมายถึงฝั่งฝั่งของน้าเขา
ค่ะค่ะ
นะครับฝั่งของน้าเขาซึ่งซึ่งผมก็คิดว่ามันมันกล่าวหาลอยเกินไปนะ
ครับ
อืม
ครับส่วนส่วนของครูเบนเนี่ยเราก็เข้าใจแล้วเราก็ก็คิดว่าจริงๆกระทรวงเนี่ยก็ได้พูดคุยกันนะครับถึงมาตรการที่จะเยียวยาน้องเขาที่มันเกิดจากการที่ประกาศผิดพลาดแล้วทำให้น้องเขาต้องไปลาออกจากงาน
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่แต่ผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าตามที่ดูข่าวเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับไปทำงานที่เก่าละเหมือนกับที่เก่ายังไม่ได้อนุมัติใบลาออกละนะครับ
ใช่
อืมค่ะ
เออก็ทำงานที่เก่าได้เอออย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ คำว่าประกาศผิดพลาดนี่หมายถึงว่าตัวเลขประจำตัวผู้สอบที่มันใกล้กันมันเลยมันเลยคลาดเคลื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ หรือว่า
ไอไอตัวนี้ผมไม่ทราบว่ามันเป็นเพราะประเด็นไหน
อ๋อเป็นเพราะอะไร
นะครับเออมันเป็นเพราะประเด็นไหนแต่ประเด็นที่บอกว่าคะแนนครูเข้าถึงหรือเปล่าน่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วมีการแก้หรือเปล่าอ่ะในเบื้องต้นที่เราตรวจมาไม่ใช่
อื
เพราะเพราะชุดคำตอบน้องเขาตรวจแล้ว
ม ครับ
ค่ะ
นะครับชุดคำตอบน้องเขาตรวจแล้วและอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นอ่ะคะแนนมันจะมีกลุ่มละห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
ค่ะ
บางคนก็ตั้งคำถามว่าเอาไม่ผ่านภาคกภาคขอภาคคอไอ้ไม่ผ่านภาคกภาคขอทำไมมีสิทธิสอบภาคคอ นะครับ
อืม
ก็จะเรียนให้ทราบว่าการสอบพนักงานราชการเนี่ยไม่เหมือนกับสอบครูผู้ช่วย
ครับ
ไม่เหมือนกับสอบครูเพราะครูผู้ช่วยกับสอบครูเนี่ยคนสอบเนี่ยเป็นแสน
ค่ะ
อืม
พอคนสอบเนี่ยเป็นแสนมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่มันจะมาสัมภาษณ์ทีละเป็นแสนคน
อืม
ถูกไหมฮะเขาก็ต้องตัดเขาก็ต้องตัด
ครับ
factor ออกให้มากที่สุดเขาก็จะดูว่าคุณผ่านภาคกอไหม
ค่ะ
ถ้าภาคกอคุณไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่ได้ไปต่อ
ครับ
แต่ตำแหน่งของพนักงานราชการเนี่ยคนสอบไม่เยอะ
ค่ะ
เขาก็เปิดโอกาสให้สอบกขค
อืม
นะครับก
อืม
ขค รวมกัน
ครับ
ทีนี้ครูเบนเนี่ยน่าจะสอบภาคกเนี่ยน่าจะได้ประมาณสิบแปด เดี๋ยวนะครับสิบหกคะแนนมั้งฮะ
ค่ะ
โอ
สิบหกคะแนนจากห้าสิบคะแนน
้ โอ้ครับ
นะครับ ภาคขอที่รวมผลงานเนี่ยเขารวมได้สิบเก้า
อื
สิบเก้าตรวจไปตรวจมาอ่าเพิ่มคะแนนบอกว่าอ่าเพิ่มได้เป็นยี่สิบห้าคะแนน
ม อ๋อ
นะครับ แล้วก็ภาคคอโดยปกติสัมภาษณ์เนี่ย คือถ้าไม่ใช่คนวิกลจริตเนี่ยไม่มีตกอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
สัมภาษณ์นะฮะสัมภาษณ์มันก็จะมีโอกาสผ่านสูงอยู่แล้วแต่ทีนี้พอรวมกันเบ็ดเสร็จ สามภาคเนี่ยเขาได้จะน่าจะได้แปดสิบเอ็ดคะแนนมั้ง
อืม
ซึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือเก้าสิบครับ
โอ้ ครับ
ครับมันก็ไม่ผ่าน
อื
อืมค่ะ
มครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วฮะเชิญครับ
ทีนี้อ่ะเชิญค่ะ
แล้วแนวทางเยียวยาล่ะฮะเรายังคงยืนยันแนวทางเดิมไหมครับที่ให้เธอไปอยู่ที่สระแก้วหรือว่าแล้วแต่เธอเลยฮะ
ก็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 ยังยืนยันครับแต่ว่ามันก็ต้องแล้วแต่เขาว่าเขาประสงค์ไหม
ครับ อื
แต่แต่อย่างที่คุยกันวันนั้น
ม
ค่ะ
ที่คุยกับน้องเขานะครับ
ครับ
ก็คุยกันว่าคือถ้าน้องเขาเนี่ยคะแนนมันเป็นเกณฑ์ที่น้องเขาจะต้องได้นะครับ
อืม
คือยังไงเราก็ต้องให้เขารับเขาในตำแหน่ง พนักงานราชการ
อืม
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคะแนนน้องเขาปรากฏว่ามันตกมันไม่ได้
ค่ะ
นะครับเราก็อาจจะเยียวยาให้โดยการที่จ้างให้เป็นลูกจ้างนะครับ
ค่ะ
ชั่วคราวก่อน นะครับในโรงเรียนที่ใกล้บ้าน
ครับ
ซึ่งณวันที่น้องเขาไปยื่นหนังสือน้องเขาก็บอกว่าเขายินดี
อื
นะครับแต่แต่แต่วันสองวันนี้ที่ผมดูข่าวก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาจะกลับไปทำงานที่เดิมเพราะที่เดิมบอกว่าไม่ได้อนุมัติใบลาออก
ม อื
อืม
ครับซึ่งซึ่งก็เป็นทางเลือกของน้องเขาครับ
ม
ค่ะค่ะคุณสิริพงษ์คะอย่างอย่างตัวเบื้องต้นที่เอ่อออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบนะคะบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องของความประมาทเลินเล่อที่เกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยต้องมีใครรับผิดชอบกับข้อผิด
ครับ
มีแน่นอนครับ
พลาดตรงนี้
มีแน่มีมีมีแน่นอนครับที่ที่ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่ากระทรวงเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่เท่านี้
ต้องดำเนินการ ค่ะ
ครับ
นะครับกระทรวงก็ต้องตั้งกรรมการสอบนะครับเพื่อกำหนดโทษ
อืม
นะครับของผู้ที่ประมาทเลินเล่อนะครับแต่ว่าตามกระบวนการของกฎหมายเราก็ต้องให้สิทธิ์เขาในการชี้แจง
ค่ะ
นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งคำชี้แจงเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนมันมันมันเหมือนกับกระบวนการไปสู้คดีอะครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ ที่เขาต้องมีสิทธิ์ในการในการที่จะชี้แจงว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับแต่มันมีคนที่ต้องรับโทษแน่นอนครับ
อืม อื
อืมอืมนะคะ
มครับ และจากนี้แหละครับท่านสิริพงษ์เราจะฟื้นความเชื่อมั่นความศรัทธาในการสอบพนักงานราชการอย่างไรได้บ้างครับ ถอดบทเรียนหน่อยได้ไหมฮะครับ
คือ คือกรณีของสระแก้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องทำให้สังคมได้เห็นนะครับว่าเราไม่ได้เงียบ
อืม
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องเดินหน้าต่อ นะครับอย่างหนึ่งเลยนะครับคือไม่ใช่ปล่อยให้เรื่องมันเงียบแล้วก็คนก็
อืม
เหมือนกับว่าแบบไปคิดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวมันก็เงียบไป
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ก็อยากให้สังคมเนี่ยติดตามด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเหมือนกับว่าอ่ะจบแล้วละครจบแล้วไม่เป็นไรหลังฉากพวกเธอไปว่ากัน
อืม
อืม
นะครับเพราะว่าเราจะไปต่อแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็ต้องขยายผลต่อแน่นอนนะครับส่วนในอนาคตเนี่ยนะครับเราก็อาจจะมีการ ปรับปรุงระบบการออกข้อสอบ นะครับ
อืม
อืม
ของของพนักงานราชการเนี่ยที่แต่ละเขตเนี่ยสามารถทำได้เนี่ยโดยการที่ อ่าตอนนี้เป็นไอเดียที่คุยกันอยู่นะครับว่าเราอาจจะคือเนื่องจากแต่ละเขตเขาก็ออกข้อสอบของเขาเนาะ
ครับ
เราอาจจะเหมือนกับว่าออกแต่ว่าให้เอามาไว้ส่วนกลางแล้วก็ใช้วิธีแรนดอมข้อสอบ
อืม
นะครับคือคุณจะออกก็ได้แต่ว่าเอามาไว้ส่วนกลางนะแล้วถึงเวลาสอบเนี่ยก็แรนดอมข้อสอบไม่ให้ใครมีโอกาสรู้ข้อสอบก่อนครับ
อื
อืมค่ะก็อาจจะปรับปรุงเรื่องของระบบการออกข้อสอบรวมไปถึงเรื่องของการตรวจข้อสอบเรื่องของการตรวจทานก่อนประกาศด้วยด้วยด้วยใช่ไหมคะ
ม
ตรงนี้
คือคือก็ก็เรื่องนี้จริงๆเนี่ยเรื่องของการตรวจทานเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เน้นย้ำกันอยู่แล้วนะครับก็ก็ก็คิดว่าจริงๆเนี่ยนะถ้าถ้าทางเขตเนี่ยเขาให้ความสำคัญเขาใส่ใจ
ครับ
ค่ะ
เรื่องพวกนี้ให้มันมากหน่อยนะครับมันก็จะไม่เกิดหรอกเหตุการณ์แบบเนี้ยคือคือผมคิดว่ามันเกิดจากความไม่
อืม
ไม่ใส่ใจ
อืม
ของของผู้ปฏิบัติงาน
อืม